สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน สบายดีตอนเช้า ตอนนี้สาว แพงก็ยังอยู่อันสวรรค์พี่น้อง อยู่เฮือนลุงถานี่แหละ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กลับมาฮอดเดิกเนาะ ก็เลยเมื่อยเลยล้า ก็เลยบ่ได้กลับบ้านกลับซ่องพี่น้องเอ้ย นอนอยู่เฮือนลุงถา อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งอาบน้ำทั้งไห้ คิดสงสารอันเด็กน้อยเนาะ คิดสงสารหลาน บ่าวกัปตัน แม่น้องลิง แล้วก็สงสารเด็ก คนเกิดมาอุดมสมบูรณ์เนาะ อ้วนพี สมบูรณ์เบิดทุกอย่างเนาะ แต่ว่ามาเจอเคราะห์ฮ้ายพี่น้องเอ้ย เจอเคราะห์ฮ้ายเนาะ เกิดมาบ่ทันมืนตาดูโลกซ้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะ แก้ไขยังบ่ได้ สาว แพงก็ติดตามข่าวติดตามอาการหลานอยู่เนาะ บ่าวกัปตัน แม่น้องลิง อันแซทไปถามเนาะ เพิ่นแซทมาพี่น้อง เพิ่นว่าหมอบ่ทันให้เข้าใกล้เนาะ ตั้งแต่มื้อวานนี้ จนฮอดมื้อนี้ พังเบิ่งรอบบ่ายเพิ่นว่า <coughs> พังเบิ่งรอบบ่ายพี่น้อง เดี๋ยวสาว แพงสิแจ้งข่าว FC เป็นระยะระยะเนาะพี่น้องเนาะ 50 50 ล้านก็ได้ เพิ่นบอกว่าอยู่ขั้นวิกฤตแล้ว คันว่าขั้นวิกฤตเฮาก็ต้องทำใจเนาะพี่น้อง คันสิผ่าก็ผ่าจั่งใด๋ล่ะ หัวยังน้อยๆ นั่น หรือว่าเพิ่นมีความสามารถผ่า แต่เฮาบ่มีเงินคำสิไปจ่ายเพิ่นดอกเนาะ สมองนี่มันก็แพงเนาะ แต่ว่าโปงเงินรักษาครั้งแรกก็ยัง 20,000 กว่าแล้ว ถ้าว่าสิไปผ่ามันก็แฮ่งจักสิใช้เงินส่ำใดแล้วเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นก็ว่าให้ติดตามประมาณ 7 มื้อ สงสารเหลนเนาะพี่น้อง จักบาปจักเวรกรรมหยังละ คือว่าพ่อแม่ก็เฮ็ดความดีอยู่ บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ บ่ได้อิจฉาบังเบียดไผ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังกะมาเจอเคราะห์เนาะพี่น้อง คันว่าละเหลนก็เกิดมาบ่ทันอีหยังซ้ำ บัดมาเจอเคราะห์ฮ้ายแบบนี้เนาะ 50 50 พี่น้องเอ้ย แบบอยู่ในระบบทำใจค่ะเด้ ระบบทำใจ ลุงทาก็ไปค้าไปขาย ไปส่งข้าว หมอบอกว่าอยู่ขั้นวิกฤตเฮาก็ต้องทำใจเนาะพี่น้อง แถมอยู่ห้อง ICU อีก เรื่องสมองนี่มันอยากรอดยากเนาะ คันรอดมาก็จักสิสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ แต่ว่าถ้ารอดก็ถึงสิแม่นสิเฮามันบ่สมบูรณ์ เฮาก็ต้องเลี้ยง เลี้ยงจนถึงวันสุดท้ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเกิดเป็นคนแล้ว ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ที่ส่งกำลังใจแล้วก็ถามไถ่มาตลอดเนาะ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่โอนเงินโอนคำมาซอยพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ จนบ่จักคำสิเว้าเนาะ ผู้ใหญ่หรือว่า FC เนาะ ที่เห็นคลิปก็คอมเมนต์เข้ามาก็มีแต่คนฮ้องคนไห้ โอ้ย จั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มันบ่อยากให้เกิด มันก็เกิด บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิเกิดหั้นนะพี่น้อง เบิ่งส้มแล้ว แล้วก็มาเบิ่ง เว้าหลายแฮงก็เศร้าพี่น้องเอ้ย สาวแพงก็โอ้ย คิดอีตนหลาน บ่าวกับก็อัดเสียงมาก็มีแต่ไห้ มีแต่ฮ้องแต่ไห้หลานก็ได้ ทั้งน้ำหูน้ำตา เสียงอัดคลิปมาก็จักเสียงสั่น เสียงเครือ เสียงสั่งน้ำมูกน้ำตา โอ้ย โอ้ มาลุงถาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเว้าทั้งเรื่องเศร้า แล้วก็สิเบิ่งแนวเพลินหูเพลินตาไปนำเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหมานี่ล่ะ ลูก 12 โตว่าซะ บี้ บี้ ป้า ลูกเพิ่นมีแต่โตอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสาวแพงก็เอาตัวหนึ่ง อันนี้นะ บ่าวแพงก็เอาตัวหนึ่ง ตะกี้แม่น้องลิงว่าสิเอาสองโต แล้วเพิ่นบ่าวกับว่าบ่เอาก็อย่า ข้าวสิบ่กุ้มกิน เพิ่นก็มีละหมาสองโตว่าซะ บ่าวกับบอกเมีย แม่น้องลิงก็เลยบ่เอา อีหยังอันน่ะเนาะ เห็บมันบ่หรืออีหยังขาวๆ นะ สาวแพงก็บ่กล้าเข้าใกล้นะพี่น้อง บ่แม่นผู้เจ้า บ่แม่นเจ้าของหมา อย่ามันขบ ไห้ก็ได้แต่ไห้ ฮ้องก็ได้แต่ฮ้องพี่น้องเอ้ย แก้ไขหยังก็บ่ได้แล้ว มันเกิดแล้ว เว้าไปเว้ามาก็โง่มาอันเก่านะพี่น้อง มันเสียความรู้สึกเสียใจเนาะ มันก็เลยโง่มาเว้าแต่อันเก่า ฟังเบิ่งติดตามไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่าหมอเพิ่นว่า 7 มื้อ มื้อละ 2,000 เพิ่นว่า มื้อละ 1,500 หา 2,000 แต่ว่ามื้อวานนี้ไปปง ไปอันเสียค่าอีสังเขา เขาบอกว่ามัดจำค่าປິ່นปัว 20,000 กว่า กว่ามันปลายมันจักเท่าใด สาวแพงก็บ่ทันถามหลานเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีแต่ว่า 20,000 กว่า ดอกหยังเนาะ อันนี้เนาะ ดอกนางกวัก ไปเบิ่งบุ ไปเบิ่งบา เบิ่งบอส โอ้ย นอนอยู่สวรรค์พี่น้อง บุมบา บ่แม่นบาบอสก็นอนอยู่พี้ เคยเฒ่านอนอยู่พี้ ถ้าเอาสาวแพงเนาะ แต่ว่าสาวแพงกลับมาฮอดประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่แหละ แต่ว่าเมื่อย เมื่อยจิตเมื่อยใจเด้อพี่น้อง เลยลอย สบายดีไหมลูก เออ โอ้ย อ้าย อีหยังอันนี้ไปสิมาตี โอ้ย ปูน บอส ออกไปเด้อ ย่านเด้อ
ปิดไว้ ปิดไว้
โอ้ย ไปปิดประตู เปิดประตูไปได้ได้นี่นะ ปิดโลด ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา เออ แฮงๆ อ่ะ สบายดีป้าลุงดูลูก สบายดี บอส สบายดีป้าลุง หันมา หันมา <laughs> อาย โอ้ย เอาสะบ่นะฮะ เพิ่นอายเด้อพี่น้องเอ้ย อายกล้อง ใส่ อีหล่า สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดีพี่น้อง ทูจ้าก่อน ทูจ้า ทู เขิน เอ๊ะ
บาด บาด
มาแต่บ้าน
ยัง
สิได้เมือตอนใดนี่ จักโมง
กินข้าวเช้าแล้วนี่แหละ ลุงก็ยังนึ่งข้าว เบิ่งไปเบิ่งบ่ลุงนึ่งข้าว นึ่งแล้วละบ่หรือแนวใด สาวแพงก็จนบ่ได้ซ่อยเวียกลุงเนาะพี่น้อง ลุงลาวลุกนึ่งข้าวตั้งแต่ตี 3 สาวแพงก็ นอนก็นอนบ่ค่อยหลับ หลับก็เจ็บหัวบัดนี้ คิดหลายพี่น้องเอ้ย คิดตั้งแต่มื้อเกิดเรื่องบ่ สองคืนสามคืนเลย อ้าว ลุงบ่ได้นึ่งต่อบ่ นี่คือปงหม้อนึ่งเบิดเลย นี่อาชีพลุงเนาะ 2 4 6 8 10 พอดี 10 หม้อนึ่งพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเหนียวขาย ลุงกะ อาชีพเพิ่น อาชีพนี่ก็หนักเติบพี่น้องเอ้ย ยกข้าวสาร ลงมาหม่ามาหยังเนาะ นึ่งแล้วแล้วก็เอาออกไปส่งอยู่ตลาด สะอมสะอาด ลุงทาก็สะอาดเนาะ กับเมียเพิ่นกับพี่นาง พี่นางคูณชื่อเมียเพิ่นก็ ผู้ดุ ผักหยังก็มีเนาะ ทางอ้ายนี่ก็ ลุงทานี่ก็ ใจดีเนาะพี่น้องเอ้ย อ้ายกับน้องเป็นหยังมานี่ แล่นเบิ่งแล่นซอย ในวานนี่เพิ่นก็ไปนำอยู่มุกเนาะ บ้านลุงทานี่ก็สิมียานางนะพี่น้อง เก็บกินเลยแบบบ่ต้องซื้อ มีอยู่ทั้งหัวทั้งแจ แจหัว ห้าวหัว มีเบิดพุ้น พุ่มบักใหญ่ตัวนี้ก็ สาวแพงก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าหยังบ่ถืก เว้าหยังที่มันอันนั้นก็บางเทื่อก็ลืมคิดเนาะ บางเทื่อก็ ใจมัน โมโหเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็เฮา ลืมคิดลืมหยัง เว้าไปก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ไปทางพี่ทางน้อง เนาะ แล้วก็ขอโทษทาง FC ที่ว่าถ้าเว้าให้ บ่ม่วนหูเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ บางเทื่อก็โอ้ย คิดบ่ออก บอกบ่ถืกพี่น้องเอ้ย คิดไปหลายแฮงก็หลาย สาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ สบายดี สบายดี สิแจ้งข่าวเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเอ้ย สิไปหับมื้อใดหรือมื้อใดก็สิเป็นแนวใดก็ รอให้กำลังใจกันเนี่ยเด้อ